สวัสดีครับพบกับรายการลิงลิงคริสเทเบิลนะครับวันนี้ก็มารีวิวมวยปล้ำนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวซิงคาร่านะครับ ท่าไม้ตายของซิงคาร่านะครับคือนี่ นายสังเกตมันเป็นตัวเรานะครับ หน้าไม้ตายของเขาคือ มันมีสองแบบครับอย่างแรกผมจะเอาล็อกก่อน จับแขนครับแล้วก็ หัวลงมาอย่างนี้แล้วก็ก้มลงไปครับก็จะให้นั่งนะครับแล้วเขาก็ จะเอามือเนี่ยล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกไปอย่างนี้เอาขาพาดอย่างนี้ แล้วก็จับมือหักอย่างนี้นะครับ ต่อไปคือการใส่ท่าครับ ถ้าใส่ท่าง่ายๆครับ ก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บแต่ก็ยังไม่พอครับ ก็รอลุกขึ้นมาอีกทีครับแล้วก็โดดคลิกใส่หน้าอย่างนี้นะครับ แล้วขาก็จะไปเกี่ยวเชือกอย่างนี้นะครับ นี่คือท่าไม้ตายที่รุนแรงนะครับ แล้วก็กระโดดมาตีลังกาเหยียบหัวนะครับ ไปแล้วก็จะรีวิวแรนดี้ออตันนะครับ แรนดี้ออตันนะครับท่าไม้ตายนะครับ คงรู้จักกับไปนี่ทีมเด็กจิวนะไม่รู้ใคร ท่าไม้ตายของเขาคือ RKO นะ คือว่าเขาจะให้จับไหล่คู่ต่อสู้พอดีอย่างนี้นะครับ ของจริงครับต้องยืนอยู่เฉยๆก่อนนะครับแล้วก็กระโดด ดูครับกระโดดจับแขนนะครับแล้วก็หล่น ให้หน้าคู่ต่อสู้ครับลงไป โดนกับเวทีนะครับ แล้วก็มีท่าหนึ่งครับ ก่อนที่จะใส่ RKO ครับ เอาขาครับไปเกี่ยวเชือกแล้วก็นี่ครับ ปล่อยให้ หัวครับ ล้มลงมาบนเวที ต่อไปครับ เคนนะครับ ใช้เรมิสเตริโอครับเป็นตัวล่อนะครับ ถ้าเป็นเคนก็รู้จักกันหมดแล้วนะ มีสองแบบอย่างแรกคือ chokeslam นะฮะ chokeslam ก็จะเอาคอเนี่ยมัน เอามือครับมาโดนคอคู่ต่อสู้ แล้วก็มืออีกมือหนึ่งครับเอามาจับตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะคุ้มนะครับ หรือใส่ท่าของเบียร์นาเทเกอร์นอนจับอย่างนี้แล้วก็ แล้วมือของเขาอ่ะก็จะไปจับเอวเคนนะครับ แล้วเขาก็เอาหัวเนี่ยคุ้มลงไปครับคุ้มแล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็การกดของเบียร์นาเทเกอร์ก็จะกดอย่างนี้นะครับแต่เคนไม่ทำ แล้วก็จะรีวิวจอห์นซีน่าครับ จอห์นซีน่าครับจะใส่ท่าไม้ตายอันรุนแรงนะครับ รุนแรงกว่าฮอกเฮอร์เกนนะครับ ใช้ ซาติโน่ ใช้ซาติโน่มาเป็นตัวช่วยนะครับ เด้งเชือกมาครับแล้วจอห์นซีน่าเขาก็จะลองอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะแบกอย่างนี้ เหวี่ยงครับเวลาเหวี่ยงเขาก็จะทุ่มลงไปอย่างนี้นะครับ หรือมีอีกแบบนึงครับก็เป็นทุ่มเหมือนกันนะครับแต่ก่อนทุ่มจะทำไม่เหมือน สมมติว่าซาติโน่กำลังจะมา clothesline ครับจอห์นซีน่าหันมาครับ เท้าเขาเนี่ยกระทืบตรงเอวเขา เขาก็จะรอตัวครับแล้วเขาก็
ค่ะ
จะใส่
3:00แล้ว
ท่าอย่างนี้นะครับ
ไปนอนแล้ว
อัดคลิปอยู่
โอ้ย
นะครับ
เร็วๆนะ
ต่อไปครับก็เป็นแดเนียลไบรอันนะครับ
จ้า
ฮะ
เร็วๆเข้าเร็วๆ
โอเค จากนั้นใช้ซิงคาร่านะครับเป็นตัวรอง ถ้าไม่ได้เขาคือจะใส่ yes lock นะครับ yes lock ก็จะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำนี่ครับปิดปากสองข้างอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ผมว่าไม่รู้นะว่าทีแรกมันทำอะไรก่อน ถ้าทำผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครรู้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อย่างนี้ มันไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไรก่อน แล้วก็นี่ครับเวลา เขาเหนื่อยเนี่ยเขาก็จะคุบเข่า นะใช่ไหมแล้วแดเนียลไบรอันก็จะเตะ คำว่า yes นะครับ yes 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 อย่างนี้นะครับถ้าใครดูโทรทัศน์ก็จะเห็นแดเนียลไบรอันทำท่าอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ นะจริงๆนี่คือ มิสเตอร์โรดเดอร์เอ้ยมิสเตอร์พัมเพอร์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าอามาก็ไม่มีตัวบล็อกเลสเนอร์นะ เลยเนี่ยตรงผมมันเหมือนดีนะ <coughs> ก็เลยทำมาเป็นบล็อกเลสเนอร์ครับ ท่าตายของบล็อกเลสเนอร์คือใช้ มิสเตอร์มาลองนะครับ ก็คือว่าเขาจะแบกครับเหมือนจอห์นซีนาครับ แต่จะร้ายแรงกว่าครับเขาจะหมุนตัวผู้ต่อสู้นะครับแล้วผู้ต่อสู้ก็จะไปไกลครับแล้วเขาก็จะล้มลงมาเนี่ยอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับ ดูใหม่ครับ เหมือนหมุนตัว ให้หน้าเขาโดนมาครับแล้วเขาก็จะกด เขาจะกดครับ หรืออย่างนี้ครับไม่ผู้ต่อสู้อยู่ข้างหน้าครับแล้วเขาก็จะจับเอวนะครับมันกอดกันนะครับ แต่มันไม่ได้กอดกันนะฮะก็ทำท่าอย่างนี้ เอ็นตัวลงมาครับ ให้หัวคู่ต่อสู้เนี่ย ลงมากระแทกพื้นนะครับ ต่อไปแล้วก็จะรีวิวตัว เอนนี่บอยนะครับ เอนนี่บอย ท่าไม้ตายครับก็คือนี่ต้องเอาถาดมาลอง นะครับนี่คือท่าที่ร้ายแรงนะครับ จะนำไปเล่นนะครับคืออะไรซาติโนจะลอง คือว่าเขาจะเนี่ยเอาขาเนี่ยมาพาดคอนะครับ แล้วก็จะเนี่ยขามาครับแล้วก็เอา หัวเนี่ยเอาไปแทกกับโต๊ะอย่างนี้นะครับ นะครับต้องอยู่ข้างหลังครับแล้วก็นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ไปก็จะรีวิว เดอะร็อกนะครับ ให้จอห์นซีนาครับมาเป็นตัวรอง ถ้าไม่ตายเขาคือครับจะเอาหัวเนี่ยสอดเข้าไปตรงแขนนะครับแล้วก็เอาแขนเขาเนี่ยมาโดนพัดคอคู่ต่อสู้แล้วก็เอาแขนเหมือนนั้นนะครับจับที่เคนจับนะครับ เขาก็จะทุ่มลงมานะครับ ที่นี่ใช้แขนทุ่มครับไม่ใช้มือเคนเขาจะใช้มือครับแต่เดอะร็อกเขาใช้แขน ทุ่มลงมา ต่อไปครับ เป็น CM Punk กันบ้าง CM Punk นะครับ ใช้เรมิสเรโอมานะครับ คือจับอย่างนี้นะครับแล้วก็โยนนะครับแล้วเขาก็จะหน้า นะครับ จากนั้นครับเป็นเคสคารีบ้างนะครับ เคสคารีครับถ้าไม่ตายครับเขาจะนายสันคลิปมาลอง เขาจะนี่แบกอย่างนี้จับแบกนะครับ จับแบกนะครับแล้วเขาก็จะ ปล่อยครับ แล้วเขาจะแกล้งทำไม่รู้ตัวนะครับ เพราะงั้นเอ็นรีวิวแจ็คสแวกเกอร์มา แจ็คสแวกเกอร์ครับ เอาแรนดี้ออตันตอนหนุ่มๆเอามาลอง คือว่าเขาก็จะเหวี่ยงครับ ให้หน้าไปชนกับเสาเหล็กนะครับ แล้วเขาก็ จับหันมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งมานะครับ แล้วเขาจะเอาเข่าเนี่ยเอามาปั๊มท้องนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะนอนลงมานะครับแล้วเขาก็จะขึ้นเชือกแล้วเขาก็ตีลังกาแล้วเขาก็จับแทนบัคเคิลกระโดดลงมาอย่างนี้นะครับ หรืออย่างนี้ครับเอาหัวสอดเข้าไปในแขน แล้วก็นี่ครับยกแบกอย่างนี้ขึ้นมา แล้วทุ่มหลังนะฮะ จากนั้นเราก็มารีวิว ตัวคอดี้โรสกันบ้างนะ ตอนนี้มีซื้อมาปลอกแขนนะครับ มีปลอกแขนมาให้ รีวิวตัวคอดี้โรส ธรรมดาของคอดี้โรสนะฮะก็เอาอันนี้มาลองเสียมหัง แต่ว่าเขาต้องเนี่ยเอาให้คู่ต่อสู้มาเอ็นตัวนะครับแล้วเขาก็จะจับคู่ต่อสู้แล้วเขาก็จะ ตัวนะครับแล้วเขาก็จะต้องตรงหน้าความอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะกดครับหรืออย่างนี้ครับ เขาเนี่ยจะขึ้นหนีเชือกครับแล้วคู่ต่อสู้มาเขาก็จะหันหน้า เตะใส่นะครับ หรือ เดอะมิดครับ เดอะมิดนะครับ เอา ตัวแจ็คสแวกเกอร์มาลองนะครับ แล้วเขาก็จะจับอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาขาเนี่ยขาของเขานะครับ สะดุดมาตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะเอ็นล้มลงไป หรืออย่างนี้ครับ ให้เขานอนอยู่แล้วก็กระโดด ทิ้งศอกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่กระโดดทิ้งศอกอย่างเดียวนะ แล้วเขาก็จะขึ้น